อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 203 คลิป EP 203 กัน 9 รัตนวรรค 8 กันทุปะทิ จะ ฉาทิสิกขาบท นิทานวัตถุ 9 รัตนวรรค 8 กันทุปะ จิต ฉา ทิสิกขาบท ว่าด้วยการทำผ้าปิดฝี เรื่องพระฉัพพคี 537 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาต ผ้าปิดฝีสำหรับภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุฉัพพคีทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาต ผ้าปิดฝี จึงใช้ผ้าปิดฝีไม่ได้ขนาด ปล่อยห้อยข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง เที่ยวไป บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนภิกษุฉัพพคีจึงใช้ผ้าปิดฝีไม่ได้ขนาดเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิภิกษุฉัพพคีโดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพคีว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าพวกเธอใช้ผ้าปิดฝีไม่ได้ขนาดจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงใช้ผ้าปิดฝีไม่ได้ขนาดเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ไม่ให้เลื่อมใส ขึ้นไปได้ยิ่งยิ่งขึ้นเลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ 538 ก็ ภิกษุ ผู้ทำผ้าปิดฝี ต้องทำให้ได้ขนาด ขนาดในข้อนั้นคือ ยาว 4 คืบ กว้าง 2 คืบ โดยคืบสุคต ทำให้เกินขนาดนั้น ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ที่ชื่อว่า เฉทนกะ เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ 539 ที่ชื่อว่า ผ้าปิดฝี ได้แก่ ผ้าที่ทรงอนุญาตสำหรับภิกษุผู้อาพาธ คือ เป็นโรคฝีสุกใส โรคมีน้ำหนอง โรคมีน้ำเหลือง หรือโรคฝีดาษ ใต้สะดือลงไป เหนือหัวเข่าขึ้นมา เพื่อใช้ปิดแผล คำว่าผู้จะทำคือ ภิกษุทำเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นทำ พึง ให้ทำได้ขนาด ขนาดในข้อนั้นคือ ยาว 4 คืบ กว้าง 2 คืบ โดยคืบสุคต ภิกษุทำเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นทำเกินขนาดนั้น ต้องอาบัติทุกกฎ ในขณะที่ทำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เพราะได้มา ต้องตัดออกเสียก่อนแล้วแสดงอาบัติ บทภาชนี ปาจิตตีย์ 540 ภิกษุทำผ้าปิด เกินขนาดฝีที่ตน ทำค้างไว้ ต่อ จนสำเร็จเองต้องอาบัติปาจิตตีย์ ภิกษุใช้ให้ผู้อื่นทำผ้าปิดฝีที่ตนทำค้างไว้ ต่อจนสำเร็จ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ภิกษุทำผ้าปิดฝีที่ผู้อื่นทำค้างไว้ ต่อจนสำเร็จด้วยตนเองต้องอาบัติปาจิตตีย์ ภิกษุใช้ให้ผู้อื่นทำผ้าปิดฝี ที่ผู้อื่นทำค้างไว้ ทำต่อจนสำเร็จ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ กัน 9 รัตนวรรค 8 กันทุปะ ชิ กิจฉาทิ สิกขาบทอนาปัต ติวาระ ทุกกฎ ภิกษุทำเองหรือใช้ให้ผู้อื่นทำเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุได้ผ้าปิดฝีที่ผู้อื่นทำมาไว้ มาใช้สอยต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 541 1. ภิกษุทำ ผ้าปิดฝีได้ขนาด 2. ภิกษุทำผ้าปิดฝีต่ำกว่าขนาด 3. ภิกษุได้ผ้าปิดฝีที่ผู้อื่นทำไว้ เกินขนาด มาตัดแล้วใช้ 4. ภิกษุทำผ้าปิด 4. ภิกษุทำ เป็นผ้าเพดาน ผ้าปูพื้น ผ้าม่าน เปลือกฟูก หรือปลอกหมอน 5. ภิกษุวิกลจริต 6. ภิกษุ ต้นบัญญัติ กันทุปจิตฉา ทิสิกขาบทที่ 8 จบ 9 รัตนวรรค 9 วัสสิกะสาธิกาสิกขาบท ว่าด้วยการทำผ้าอาบน้ำฝน เรื่องพระฉัพพัคคีย์ 542 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตผ้าอาบน้ำฝนสำหรับภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาต ผ้าอาบน้ำฝน จึงใช้ผ้าอาบน้ำฝน ไม่ได้ขนาด ปล่อยห้อยข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง เที่ยวไป บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีย์จึงใช้ผ้าอาบน้ำฝนไม่ได้ขนาดเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลาย พากันตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีย์โดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอ ใช้ผ้าอาบน้ำฝนไม่ได้ขนาดจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงใช้ผ้าอาบน้ำฝนไม่ได้ขนาดเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใส ให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใส ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ กัน 9 รัตนวรรค 9 วัสสิกะสาสิกาสิกขาบท บทภาชนี พระบัญญัติ 543 ก็ภิกษุผู้จะทำผ้าอาบน้ำฝน พึงทำให้ได้ขนาด ขนาดในข้อนั้นคือ ยาว 6 คืบ กว้าง 2 คืบครึ่ง โดยคืบสุคต ทำให้เกินขนาดนั้น ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ที่ชื่อว่าเฉทนกะ เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ 544 ที่ชื่อว่าผ้าอาบน้ำฝน ได้แก่ ผ้าที่ทรงอนุญาต ไว้ให้ใช้ได้ตลอด 4 เดือนในฤดูฝน คำว่าผู้จะทำคือ ภิกษุทำเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นทำ ต้องทำให้ได้ขนาดคือ ยาว 6 คืบ กว้าง 2 คืบครึ่ง โดยคืบสุคต ภิกษุทำเองหรือใช้ให้ผู้อื่นทำเกินขนาดนั้น ต้องอาบัติทุกกฎ ในขณะที่ทำต้องอาบัติปาจิตตีย์ เพราะได้มา ต้องตัดออกแล้วแสดงอาบัติ บทภาชนี ปาจิตตีย์ 545 ภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนเกินขนาดที่ตนทำค้างไว้ ต่อจนสำเร็จด้วยตนเอง ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ภิกษุใช้ให้ผู้อื่นทำผ้าอาบน้ำฝนที่ตนทำค้างไว้ ต่อจนสำเร็จ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนที่ผู้อื่นทำค้างไว้ ต่อจนสำเร็จด้วยตนเอง ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ภิกษุใช้ให้ผู้อื่นทำผ้าอาบน้ำฝน ที่ผู้อื่นทำค้างไว้ ต่อจนสำเร็จ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ทุกกฏ ภิกษุทำเองหรือใช้ให้ผู้อื่นทำเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ต้องอาบัติทุกกฏ ภิกษุได้ผ้าอาบน้ำฝนที่ผู้อื่นทำมาไว้ใช้สอย ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือ 546 1. ภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนได้ขนาด 2. ภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนต่ำกว่าขนาด 3. ภิกษุได้ผ้าอาบน้ำฝนที่ผู้อื่นทำเกินขนาดมาตัดแล้วใช้ 4. ภิกษุทำเป็นผ้าเพดาน ผ้าปูพื้น ผ้าม่าน เปลือกฟูก หรือปลอกหมอน 5. ภิกษุวิกลจริต 6. ภิกษุต้นบัญญัติ วัสสสิกะสาธิกะสิกขาบทที่ 9 จบ จบอ่านลำดับที่ 203 อ่านหนังสือพระไตรปิฎก อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฏก มหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 203 คลิป EP 203.